ถ้าปลาอินดี้เนี่ย สำหรับพี่อ่ะพี่ว่าอะไรดี
เดี๋ยวนะกำลังคิดว่าจะตอบไปแนวไหนต่อดี
ไม่รู้ว่าผมกำลังทำบ่อ
อืม
ใหญ่ด้วย
อืม
ก็เลยคิดว่าปลาผมมันต้องอินดี้ทุกตัวผมเห็นมาหมดแล้ว
โอเค ได้ <laughs> จัดไป คือพี่มองอยู่เลยนะ
ใช่ครับ อ่านไปแล้วพี่
เอาเชีย
เราเริ่มเลยนะครับ
<laughs> โอเค
แต่
ถามอีกทีหนึ่งไหมหรือว่าลุยเลย
ด้วยนะครับ
อยากเลี้ยงปลาคาร์ฟ ที่ไม่เหมือนใคร
สายอาร์ตอะคนมันอินดี้
สาย art ถ้าสาย art ถ้าสาย art เริ่มง่ายสาย art อินดี้ นี่เลยตันโจโชว่า ขึ้นชื่อว่าโชว่าใครๆก็ต้องนึกว่าแบบเฮ้ยก็โชว่าก็มีเยอะแยะใช่ตันโจโชว่าก็เห็นมีอยู่เรื่อยๆนะพี่ก็ไม่เถียง
ใช่
แต่ถ้าอยู่บอกว่าอยากได้ตันโจโชว่า art นะหุ่นล่ำๆลงบ่อแล้วสวยเลยสักตัวหนึ่ง ผมมีงบให้เท่านี้พี่หนุ่มหาให้ได้ไหมครับ
อ่ะสมมติ70,000พอไหม
ไม่พอ
เฮ้ย80,000
ไม่พอ
นี่ผมเปิดแพงมากเลยนะ
100,000กูก็บอกเลยว่าไม่พอ
150,000
150,000อาจจะพอมีลุ้น
โอ้โห
ประเด็นมันต้องมาดูว่าทำไมตันโจโชว่ามันเป็นเรื่องยาก นะครับ
ถ้าเป็นมันแตกต่างที่เราเห็นทั่วไป
โอเคพูดถึงโชว่าก่อนโชว่าคือปลาสามสีถูกไหมมีขาวมีแดงมีดำ ตันโจโชว่าคืออะไรเวลาที่เราใช้คำว่าตันโจกับปลาสายไหนก็ตามแปลว่ามันมีแดงอยู่ที่หัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงโชว่ามันมีแดงกระจายอยู่ตามตัวตันโจโชว่าแดงมันขึ้นไปกองอยู่ที่หัวเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ก่อนอันดับแรก
ก็คือลายธงญี่ปุ่นนั่นแหละ
ใช่แต่พื้นเป็นโชว่า นะฮะพื้นเป็นโชว่าก็คืออะไรมีแดงขาวเรียบเป็นเรียบร้อยไปแล้วก็เหลือขาวกับดำไงเพราะฉะนั้นตันโจโชว่าคือหัวแดง ตัวมีแต่ขาวกับดำ เริ่มยากขึ้นมาแล้วนะสมมุติว่าเนี่ยเราไปดูที่ไหนก็ตามนำเข้าโชว่านะมีโชว่ามา100 200 300ตัว การันตีเลยจะไม่เห็นตันโจโชว่าว่ายปนอยู่ในนั้นเพราะเขาแยกออกไปแน่นอนเพราะมันเป็นปลาที่มีจำนวนน้อยมากนี่ตันโจโชว่ามันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ตันโจซังเก้นะตันโจซังเก้ยังง่ายกว่าตันโจโชว่า
อ๋อ
นะ
ส่วนมากที่ผมเห็นจะเป็นตันโจซันเก้
ใช่
ในช่วงนึงที่พันมันมีตัวผ่าหัวสวยๆเท่ๆนั่นคือซันเก้ใช่ไหมพี่
ใช่ ใช่อันนั้นตันโจซังเก้นะฮะตันโจโชว่าเนี่ยความยากก็คือข้อที่หนึ่ง ก็ต้องหาที่มันแดงเฉพาะที่หัวให้ได้ก่อน ถูกไหมไม่มีแดงที่ตัว ปึ๊บอันนี้อันที่หนึ่งนะ
เดี๋ยวพวกนี้ต่างกันยังไงอ่ะ
ลักษณะของดำซังเก้เนี่ยดำมันจะเป็นดอกเล็กๆดอกมันจะเล็กๆเกาะตัวแน่นๆนิดนึงโชว่าเนี่ยมันจะอารมณ์มันจะแบบเป็นปื้นๆมันจะเป็นปื้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้ประเด็นก็คือหัวแดงเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
ถ้ามันมาแดงอ๋อเจาะแค่เนี้ย มันก็ไม่สวยไม่สง่าเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวแดงเนี่ยมันต้องแดงใหญ่เห็นไหมจากตาถึงตาหัวค่อนข้างใหญ่
อ่า
เว้นตรงหน้าสวยๆมันถึงจะมีพลังเห็นไหมตันโจแต่ละตัวเนี่ย มันต้องมีอย่างนี้มันถึงจะมีพลัง
ถ้าขาวๆเนี่ยก็คือทั่วไปเลยก็คือเห็นกันตลอด
ไอ้อย่างนี้ ขาวๆนี่คือตันโจโคฮากุไง
ใช่
โคฮากุขาวกับแดง
แค่นั้นเลย
เพียงแต่เราพบว่าพอเป็นตันโจปุ๊บบนตัวต้องไม่มีสีแดงอื่นมันก็เลยไปกองกันอยู่นี่ พอเป็นโชว่าแดงใหญ่อยู่ที่หัวแดงต้องใหญ่ นะมันเนี่ยความยากความง่ายอันดับแรกมันแข่งกันตรงนี้เว้ย
ก็คือใครอ่ะที่มันกองแดงไปอยู่ตรงหัวให้ได้เนี่ยแต่ถ้าแดงไปที่อื่นอะ
เขาจะเรียกว่าเป็นมาลูเต็ง อย่างตัวเนี้ยสมมุติตัวนี้นะแล้วมีแดงอยู่ตามตัวด้วยมันจะกลายเป็นมาลูเต็งโชว่า มันจะหาง่ายขึ้น มาอีก step หนึ่ง ไอ้นี่เนี่ยความยากก็คือกูต้องมีแดงแค่ที่หัวที่ตัวไม่ต้องมี นะครับทีนี้พอตรงตัวเนี่ยพอไม่มีแดงแล้วอ่ะความยากถัดมาก็คือว่าพอมันเหลือแต่ขาวกับดำอ่ะมันต้องวางสวยไง
ใช่นี่ยากเลย
แล้วมันดำไปข้างนึงขาวไปข้างนึงอ้าวโล้น มีขาวอ้อนเยาะเดียวที่เหลือเป็นแดงเป็นดำหมดอ้าวทึบ
อื
มีอะไรนะดำก้อนเดียวแล้วขาวหมดเลยอ้าวโล่ง
ม แสดงว่ามันก็ลุ้นเหมือนชิโร่ แทนใช่ไหมมันจะลุ้นเหมือนอย่างนั้นไหม
มันต้องลุ้นเหมือนชิโร่คล้ายๆชิโร่ถ้ามีแดงที่หัวขึ้นมากลายเป็นตันโจโชว่าไงเพราะชิโร่มันมาจากโชว่า
เออเออ จบอ๋อ
ทีนี้ก็จะไปตอบคำถามคุณน้องว่าแล้ว น้องบอกว่าน้องอยากได้ปลาที่มันอินดี้
คือถ้า
หายากสายติด
ใครเห็นก็ต้องแบบมันดูธรรมดาแต่มันไม่ธรรมดาแน่ๆแล้วตัวมันพิเศษ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตันโจโชว่าเนี่ยมันจะมีความพิเศษขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว ที่เหลือคือลายดำที่อยู่บนตัว ลายมันต้องมีความติดไง ถูกไหมเอาแค่ให้มันมีดำขึ้นมาบนตัวมันก็ยากแล้วถูกไหมดำสลับปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้เคยเห็นบนเน็ตมีเยอะแยะ แต่ถ้าเกิดว่าดำมันมีความ art ด้วยตัวมันเองแล้วโดยเฉพาะถ้ามันเป็น art แบบที่เราแบบเราชอบอะแล้วเราสามารถอธิบายได้ว่าแบบนี่ไงผมชอบมันอย่างนี้มันมีพลังนะอย่างเงี้ยมันก็จะมีความยากขึ้นมาอีก step หนึ่ง ข้อสุดท้าย not everything is equal ไม่ใช่ตันโจโชว่าทุกตัวที่ body มันดี
เออเนาะโอ้แม่งยากจริง
<laughs> ยากจริง ต้องยอมรับว่าตันโจโชว่าเนี่ย หลายๆฟาร์มที่ทำโชว่ามี แต่ตันโจโชว่าที่ แดงใหญ่นะ ดำอินดี้ลายสวยแล้ว body ทรงพลังเนี่ย ยากละทีเนี้ยนะครับ
ซึ่งพี่มี
มี4มี5ตัวด้วย
เฮ้ย ได้ไปไหนครับ
แล้ว5ตัวเนี่ยมันต้องมาจากที่ที่เรามั่นใจด้วยนะ ว่า body มันใช่ ก่อนจะเฉลยโชว่าที่ดีที่สุดในโลกฟาร์มไหนบ้าง
อิซ่า
อีซ่า ไดนิชิ
อะไร
ฮะสองฟาร์มเนี้ยดังเรื่องโชว่าทรงพลังที่สุดนี่คือเบอร์หนึ่งกับเบอร์หนึ่งแม่งแข่งกัน แต่ นี่ ไอ้เจ้าไดนิชิชื่ออะไรนะ ชิการุพูดเองเลยนะ ไม่รู้ว่าในคลิปของไดนิชิรอบที่แล้วเนี่ยอัดติดมาหรือเปล่า แต่ชิการุพูดเองเลยบอกว่าตันโจโชว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะทำให้มีจำนวนได้ ฟาร์มเดียวเลยที่ชิการุบอกว่าทำแล้วแม่งมีจำนวนคืออีซ่า
อ้าว
ใช่ อีซ่าเนี่ยสามารถผลิตตันโจโชว่าออกมาได้ปีหนึ่งแบบหลายสิบตัว แค่หลักสิบนะ แค่หลักสิบ
นี่คือเยอะแล้วเหรอพี่
ที่เขาแบบเก็บขึ้นมาเป็นนิไซอ่ะ เหลือมีน้อยมาก คือ ตามสไตล์ของอีซ่าเขาเนี่ยแน่นอน แดงต้องใหญ่ทรงพลัง ผิวต้องขาวจั๊วะนะ มันจะได้แบบวิงวิงแล้วก็ดำมันต้องมีความ art ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยนิไซเขามีแบบ หลักแบบ10 something อ่ะ ไม่มีทางเป็นร้อยแน่นอน หายากมากนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าสาย art สายอินดี้สายติดสายแบบไม่อยากมีใครเหมือนตันโจโชว่า
ซึ่งเรามีทั้งหมด
ปีนี้เอาเข้ามา5ตัว
จากฟาร์ม
อีซา
โอชโบ
นะ เดี๋ยวมาไหว้ให้ดูบนหน้าจอ มีความเพลิดเพลินในไอ้นี่มากเลยนะฮะ ไม่ง่าย
อ่ะไปเราเรียบร้อยจ้ะ
กดมุกขอพักแป๊บนึง ตันโจโชว่าแบบที่แพงที่สุดแน่นอนคือแบบมหาชน คำว่าแบบมหาชนคืออะไรก็คือแบบมหาชนก็คืออย่างที่บอกนะ แดงใหญ่ดี body ล่ำแล้วดำสลับซ้ายสลับขวาสลับซ้ายสลับขวา เป็นลายติ๊กตอกติ๊กตอกอันเนี้ยมหาชนแน่นอน ซึ่งก็เหมือนที่เราเห็นในรูปเมื่อกี้นะ อย่างเงี้ย ลายสลับ balance สวยเป๊ะ เจออย่างนี้นะเตรียมไว้เลย หลักล้าน บาทบาท <laughs> แน่นอนไม่มาถูกๆง่ายๆแน่นอนนะฮะอย่างรูปนี้อธิบายในรูปนี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวก็ไป insert ก็ได้ อย่างตัวเนี้ยผิวขาววิ้ง body ดีมาก หูสองข้างก็เรียกโมโตคุโร่ balance สวยดีดำสลับซ้ายสลับขวา โอ้เป๊ะปังวังเวอร์นะ เดี๋ยวหารูปให้น้อง insert เพิ่มเติมเข้าไป
โอ้
ซึ่ง ถ้างบพี่หลักล้านมาเจอกัน หรือถ้างบคุณน้องบอกว่า เฮ้ยพี่ ไม่ถามมาแล้วว่าตันโจโชว่าผมเลิกคิดถึงมันไม่ได้ แนะนำว่าเป็นสายแบบอินดี้ลาย art ลายที่เราชอบของเราเอง อาจจะไม่ได้พิมพ์นิยมของคนอื่น แต่ว่าเฮ้ยไม่เหมือนใครเว้ย แต่ที่แน่ๆคือผิวดี body ดี แดงใหญ่ อันเนี้ยมีโอกาสจะมีมาประดับบารมีที่บ่อหน่อยเนี่ยวันนั้นก็ลองดูฮะ5ตัวที่พี่เอาให้ดูมีตัวไหนที่มันเตะตาโดนใจน้องบ้างว่าไป อย่างที่บอกนะครับ ถ้าใครที่สายอินดี้อยากมีของไม่เหมือนใคร อยากมีของ unique สาย art แนะนำตันโจโชว่ามีเงินใช่ว่าจะซื้อได้ เพราะมันหายากจริงๆในแต่ละปี หมายถึงที่มันสวยนะครับ ก็ถ้าชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้ชื่นชมกันมาได้ในคอมเมนต์ อยากดูคอนเทนต์แบบไหนเป็นพิเศษก็ฝากกันมาได้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เข้ามาคุยกับพวกเราในห้องไลน์เพื่อนๆอบอุ่นมาก 1,700 กว่าๆแล้วตอนนี้อยากให้พี่มาเป็นคนที่ 1,800 จริงๆเลย อย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยวตอนท้ายดูปลาแบบจุกๆกันครับผม สวัสดีครับ